สวัสดีค่ะเด็กๆ มารู้จักกับกิจกรรมช่วยงานบ้าน ประโยชน์ของการช่วยงานบ้านของเด็กๆนะคะ ฝึกสมองและการวางแผน ฝึกความอดทนและความรับผิดชอบ ฝึกทักษะการแก้ปัญหา ฝึกสมาธิและการช่างสังเกตค่ะ งานบ้านที่เด็กทำต้องเหมาะสมกับวัยของเด็ก และอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เช่น ฝึกการเก็บที่นอน พับผ้า เก็บของเล่น รดน้ำต้นไม้ ให้อาหารสัตว์เลี้ยง ถอดเสื้อผ้าใส่ลงตะกร้า เก็บขยะและใบไม้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารได้นะคะ เช่น ล้างผัก ล้างผลไม้ค่ะ ทิ้งขยะ ปัดกวาด ช่วยเลือกสิ่งของ ถือสิ่งของให้คุณพ่อคุณแม่ เล่น และดูแลน้องได้ตามวัยค่ะ กวาดพื้น เล่นแล้วเก็บของด้วยนะคะ ฝึกพับผ้า เก็บผ้า ให้อาหารสัตว์เลี้ยง เป็นไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมช่วยงานบ้านของเด็กๆ นอกจากสนุกและยังได้ประโยชน์อีกด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งกิจกรรมช่วยงานบ้านของเด็กๆ มาให้คุณครูดูบ้างนะคะ บ๊ายบาย